มาพี่น้องป้องปายมามาบัดนี้มา แซ่บๆนำกันบ่เว้าหลายยายห่างเด้อบัดนี้เด้อกินเบิดบ่เบิดก็สิกินมันเบิดละมื้อนี้ ข้าวยังบ่ทันได้กินดอก ขนมเส้นแหน่บักแตงแหน่ อ่าปลาแซลมอนแหน่กุ้งแหน่ พี่น้อง คันไปนำพ่อใหญ่มันบ่ได้กินเพราะว่าหยังมันบ่มีเวลาเด้ไปจั่งซั้นบ่มีเวลาเด้ อืม แซ่บรสชาติจัด รสชาติจัดเอาตามตัวเองมัก อืม หอมแขก กินกับ หวานแซ่บแต่ว่า <laughs> กินแล้วคันสิหอมกันกับไปล้าง ปากล้าง กวนปากก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กินมันแห้ง หมูมัน แล้วบนทอดปลาพี่น้อง ปิ้นปิ้นปลาหรือว่า กับปลามันฟุ้งน้ำมัน ฟุ้งมากระเด็นใส่ ฟุ้งโอโซเอเซบักใหญ่เลยสองอันอืม เป็นแผลเป็นแบบนี้ล่ะ โอโซอยู่พ่อใหญ่ว่าเจาะน้ำมันดอก ด้วยบาฉันยอบ้านเนี่ยมันเจ็บ นี่มันแสบ ถ้าเป็นบ้านเฮากะอ่อน บ้านหางจระเข้ใส่นะพี่น้อง มันพงจังสิมันบ่เจ็บเด้ มันแตกออกมันสิแสบ อืม ตอนปลาแซลมอน มากินเหมือนหวานดี กุ้งเขาลวกแล้วพี่น้อง กุ้งนี่เป็นเป็นเป็นเหมือนต้มกุ้ง กุ้งต้มเค็มมากนัวนัว เขามาอุ่นน้อยเดียว แกะเปลือกเลย พ่อใหญ่อยู่ในสวน ตัดไม้พาฟื้นในสวน จังน้อยเราขึ้นมากินข้าวยายบนกำลังเฮ็ดอันนั้นมาให้เรา มีข้าวปากหลุมบ่นี่ คันมือแม่มือใดไปน้ำพ่อใหญ่ก็ กินแนวกินเจ้าของห่อไป ง่ายๆ ทอดปูทอดปลาทอดเนื้อ หนึ่งข้าวเหนียว ใจใจกล้องไปพี่น้อง ของเราก็จะเป็นพวก ขนมปัง ใส่อัน ชีสใส่อย่างกว่าขนมปังชีสใส่อัน อ่าซาลามิไป น้องมือก็เฮ็ดยายบงก็เฮ็ด ขนมปังชุบไข่ไปให้ กุ้งไข่ เมื่อวาน ปวดหัวพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเป็นไข้ฮ้อนนะ ปวดหัวซีกเนี่ย แล้วก็น้ำในปากก็เป็นตุ่มเป็นแผล คันแนวเราอยากเราเฮ็ดกินมันก็แซ่บพี่น้อง กินแนวเรามัก เฮ็ดแนวเราอยาก คันแนวไหนบ่อยากเฮ็ดแล้ว มันกินบ่เบิดมันสิเสียของพี่น้องว่าบ่ เสียดายเด้อของ ซื้อมาแต่ละอันก็เป็นเงินเป็นทอง นัวนัว ออกเค็มๆหน่อยๆ มาตำใส่ บักนาวใส่ น้ำปลาน้ำปลาชูรสแล้วมันละนัว แต่มันก็บ่หวานขึ้น มันบ่หวานบ่เหนียวคือจั่งกุ้งสดเด้ กุ้งสดเมืองไทยเรามันหวานมันเหนียว หืม พี่น้อง ข่อยเครื่องท้องแล้วขอนท้องแล้ว <laughs> ข่อยสิกินเบิดบ่บัดนี้ บ่อยาก บ่อยากเหลือไว้มันกิน มันเป็นกินแล้วมัน มันเซ็งมันแบบมันจืดอ่ะพี่น้อง คันอยากหาลุงก็เฮ็ดกินใหม่จั่งซี้นะ แล้วก็สิลงสวนพุ่นละ หาเบิ่งผักเบิ่งมี ต้นไม้ต้นไร โอ้ยน้ำมูกง่ายแล้วมันฮ้อนเผ็ดมันมันฮ้อนกับเผ็ด มาพี่น้องป้องไปเอ้ยมากินควายเยอะบนมาบ่เบิดเด้ ผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามาเด้อตีวงเข้ามา อืม อืม ตอนปลาแซลมอน เว้อ เฮ็ดหลายๆอย่างเนาะ แต่น้ำรสพวกนี้ก็คือ คือดำๆนี่นะ กลับไปไปจัด กลับไปนะกลับไปจัด ถาดใหญ่ๆเบิ่งหน้าเนี่ยคิดว่า มาหอดแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมจ้ะ ว่าหมู่บ้านก็มาหอดค่ำอ่ะพ่อ มาหอดบ้านทุ่ม ทุ่มกว่า เอารถ เอารถไง มาเปลี่ยนเอารถเจ้าของ อยู่ออฟฟิศแล้วก็ผ่านมา อืม แซ่บ แซ่บแต่บ่เบิดดอกพี่น้อง บ่เบิด ยายบุญน่ะไปกินโชว์คือเขาบ่ได้หรอก กินหน่อยโพด บ่คุ้ม พอแล้วอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย น่ากินพอใหญ่สุกละ สิบเอ็ดโมง เอาละพี่น้องบ๊ายบาย กินเพื่อเหรอเด้อ